ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ ตั้งแต่เช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังเราได้วิเคราะห์กายวิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยัง เราได้สร้างความรู้สึกรับรู้ให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสียนะ วางกายให้สบายเสียก่อนแล้วก็วางใจหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวฟังไปด้วย เราก็น้อมสำเนียก เข้าไปดูรู้สัมผัสของลมหายใจของเรา ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆกายของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้นใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจนั่นแหละเราพยายามศึกษาให้ละเอียด ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พยายามฝึกพยายามศึกษาพยายามสร้างให้มีให้เกิดแล้วก็ให้ต่อเนื่อง แล้วก็รู้จักเอาไปใช้เอาไปอบรมใจ ไปวิเคราะห์เห็นการเกิดการดับของใจเห็นการเกิดการดับของความคิด เอาไปทำความเข้าใจกับโลกธรรม กายของเราเป็นอย่างไรกายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร ใจเกิดกิเลสอย่างไรใจปรุงแต่งส่งไปภายนอกได้อย่างไรลักษณะหน้าตาอาการ ของความคิด ใจตัวความว่างเป็นอย่างไรใจที่ว่างจากการเกิดใจที่ว่างจากความคิดใจที่ว่างจากขันธ์ห้า ใจที่แยกใจที่คลายใจที่หงายจากความคิด ตรงนั้น ยังไม่ค่อยจะเข้าใจกันหรอกเพราะว่ากำลังสติมีไม่เพียงพอ มีตั้งแต่แรงบุญแรงศรัทธาแสวงหา ด้วยใจที่เกิดที่ปรุงที่แต่งด้วยใจที่บงการด้วยขันธ์ห้าที่บงการ เขาหลงมานาน แต่บารมีส่วนอื่นนั้นพากันทำกันมาดีในระดับของสมมุติ แต่ในระดับของวิมุตติคือใจที่คลายออกจากขันธ์ห้ากำลังสติเอาไปใช้การใช้งานตรงนี้มีไม่เพียงพอ ก็ต้องพยายามเอาไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย การฝึกหัดปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติกายวาจาใจของเรานั่นแหละ กำลังสติของเรามีไม่เพียงพอก็ยากที่จะเข้าใจ มันก็เข้าใจอยู่ในระดับของสมมุติของโลกียะอาจจะเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ในระดับของสมมุติ แต่ใจยังเกิดอยู่ ถ้าไม่หลงไม่เกิดเพียงแค่การเกิดของใจ การเกิดของขันธ์ห้าก็มีอยู่ มีกันทุกคนจะมีมากมีน้อยทีนี้ใจก็มาเกิดความโลภความโกรธความยินดียินร้ายเกิดความอิจฉาริษยา ไล่เรียงลงไปเรื่อยๆเยอะ ยิ่งเจริญสติเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ยิ่งทำความเข้าใจ รู้ความเป็นจริงแล้วก็ค่อยขัดเกลาค่อยละเทละเล็กเทละน้อยไปถ้าเราไม่ฝึกเราก็ไม่รู้ว่าเรามีกิเลสเยอะยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะมันยิ่งผุดขึ้นมาให้เห็น เขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันเพราะว่าเขาเกิดมานานเขาหลงมานาน อยากให้เขาคลายได้ง่ายๆก็ต้อง สักตบะสร้างบารมีเจริญสติเข้าไปเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผลตามดูรู้ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา อะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน เพียงแค่การควบคุมกายกับควบคุมวาจาก็ทั้งยากลึกลงไปก็ควบคุมใจก็ยังยากอีก ใจเกิดกิเลส ใจปรุงแต่งกิเลสเกิดขึ้นที่กายใจปรุงแต่งร่วมหรือว่าเกิดกิเลสเกิดขึ้นที่ใจ เหตุจากภายนอกมาทำให้เกิดหรือเกิดจากภายใน ต้องเป็นบุคคลที่ขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศ ถึงจะเอาอยู่ไม่อย่างนั้นก็ ไปตามอำนาจของกิเลส พยายามค่อยเป็นค่อยไปสร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบ สร้างความเสียสละมองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดีถ้าเราสอนเราไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าใครจะสอนให้ แนวทางนั้นมีมาตั้งนานแล้วแหละแต่พวกเราจะดำเนินได้ถูกทางถูกที่หรือไม่เท่านั้นเอง ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงใหม่ สนุกมีความสุขกับการกับงานของเราเอาการงานเป็นที่ตั้ง ทำงานไปด้วยรู้ใจไปด้วยรู้ลักษณะของความปกติ ตากระทบรูปใจของเราเป็นอย่างไรหูกระทบเสียงใจของเราเป็นอย่างไรภาษาธรรมภาษาโลกเป็นอย่างไรสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นอย่างไร ปฏิบัติฝึกหัดปฏิบัติสติไม่เจริญให้ต่อเนื่องมันก็ยากที่จะเข้าถึงปัญญาขั้นสูงได้ นั่นก็อาจจะได้แค่ควบคุมใจได้เป็นบางเรื่องบางครั้งบางคราว รู้จักเอาไปใช้ได้เป็นบางเรื่องบางคราว มันก็อาจจะเป็นผลดีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่อยากจะให้ดีจริงๆเราต้องถอนรากถอนโคนเห็นเหตุต้นเหตุการเกิดของจิตวิญญาณการเกิดของขันธ์ห้า อะไรควรละอะไรควรเจริญดำเนินละกิเลสละความอยากดับความเกิดให้มันหมดหนุนกำลังสติปัญญาไปเกิดแทน ไปทำหน้าที่แทนให้ได้ทุกเรื่องถึงจะมีความสุข เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีต้องพยายาม ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วไม่ถึงเร็วก็ไปต่อเอาภพหน้าเพราะว่าตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ก็ขอให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้นะ อย่าพากันทิ้ง ไปแก้ไขปรับปรุงกันไปแต่ละวันแต่ละวันตื่นขึ้นมาเราได้ยังประโยชน์อะไร วันนี้พระเราส่วนหนึ่งก็ไปช่วยกัน ทางอาจารย์หกด้วยนะพากันไปทำความสะอาดถังน้ำประปาให้หน่อย ข้างล่างไม่ได้ล้างมาตั้ง 2-3 ปีแล้วป่านนี้ ขี้โคลนคงจะเกลอะกันมากแล้วมั้ง พยายามล้างให้สะอาด เดือนก่อนนั้นก็ล้างถังข้างบน บ่อทิ้งบ่อเกิดต้องเอารถมาขุดเพราะดินมันเต็มไปหมดนะตะกอนมันเต็มไปหมด แต่เราไม่ช่วยกันก็ไม่รู้ว่าใครจะช่วย มีแต่คนใช้แต่คนที่จะช่วยกันมันมีน้อย เราต้องพยายามช่วยกันทุกเรื่อง อะไรพอช่วยกันได้เยอะเลยงานในวัดนี่เยอะมากมาย ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่พักที่อาศัยที่หลับนอน มีให้เท่านี้ก็ดีแล้วเราพยายามช่วยกัน ข้างบนรางน้ำต่างๆฝนฟ้าตกลงมาในใบไม้ไปปิดไปอุด รางน้ำที่ศาลาพระหยกนี่น้ำไม่ได้ไหลลงท่อรางน้ำเลยเพราะใบไม้ไปปิด ใครมีความสามารถก็ช่วยกันไปขึ้นเอาใบไม้ออกที่โรงครัวก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพยายามช่วยกัน ส่วนแม่ชีเรา ว่างๆไม่ว่างแหละพากันไปช่วยเขียนคิ้ว หินกาบที่ห้องน้ำ ให้หน่อยนะเห็นว่าพากันติดหินกาบเสร็จแล้วแหละพากันเขียนคิ้ว ห้องน้ำจะได้ลงเคลือบเงาเดี๋ยวไม่ทันวันงานวัน ที่1 มิถุนา คนก็มาเยอะคนก็ใช้ เยอะแต่คนทำช่วยกันมันก็มีน้อยเหมือนเดิมนั่นแหละถ้าคนไม่มีความเสียสละจริงๆมันก็ยากอยู่ มีตั้งแต่จะเอามีตั้งแต่อยากได้ไม่ว่าข้างนอกข้างในก็พากันโหมกันเข้ามามีตั้งแต่ความอยากความอยากอยากจะได้ แต่ความเสียสละมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วก็ให้อนุเคราะห์ให้เท่าที่โอกาสเอื้ออำนวยเท่าที่กำลังของเรามี เราก็ให้อนุเคราะห์หมดนั่นแหละทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งทางด้านรูปธรรมทั้งทางด้านนามธรรมความยึด ติดในกิเลสต่างๆเราก็อนุเคราะห์ให้จนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละ เท่าที่จะทำได้เรามีโอกาส ได้เป็นสะพานเป็นทางผ่านทางบุญให้กับทุกคน ก็อดทนเอานะอดทนเอาอากาศก็ร้อนก็อดทนเอาทางด้านเจดีย์ทางคุณโยมแม่เล็กท่านก็ให้รถมาขุดมาทำก็ทั้งร้อนก็ช่วยกันอดทนอดกลั้น ไม่นานก็เสร็จ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องทำช่วยกันอย่าไปงอมืองอเท้า เราพยายามสร้างความขยันหมั่นเพียรมีโอกาสทำเสร็จ เราก็มีความสุขคนอื่นมาก็มีความสุขได้เราได้จุดต้นบุญเอาไว้จากในน้อยต่อไปในวันข้างหน้าก็จะเป็นบุญกองใหญ่มหึมา พวกเราจากไป คนรุ่นหลังก็จะได้มาสร้างสรรค์ต่อไม่ได้ลำบาก ถ้าพวกเราไม่รู้จักทำรู้จักรับผิดชอบมีตั้งแต่ทำลาย ก็มีตั้งแต่ความเร่าร้อนทางด้านจิตใจก็ร้อนทางสมมุติก็ร้อนแย่งชิงกันฆ่ากัน ผันกันเพียงแค่เดินก้าวออกจากประตูวัดเท่านั้นก็ร้อนแล้วแหละบรรยากาศออกไปข้างนอกไม่น่าอยู่เลย ก้าวเข้ามาในวัดก็เริ่มมีแต่ความเยือกความเย็นอะไรผิดพลาดเราก็แก้ไขช่วยกันและอีกอย่างหนึ่งนั้น ไอ้ที่ช่วยเอาต้นไม้ไปปลูกให้หน่อยนะต้นไอ้พวงแสดที่โยม กุ้งท่านเอามาให้ปลูกในกระถางที่ ว่างๆตรงไหนที่ว่างตรงหน้าห้องน้ำฝั่งตะวันตกก็มี ที่ลงอยู่ตรงหน้าศาลาพระยกก็มีลงอยู่เอาเฉพาะต้น พวงแสดนะเลี้ยงดีๆก็จะออกดอกสวยงาม ให้ได้ทุกจุดทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราพยายามทำให้ดีเพียงแค่ระดับสมมุติเราก็ทำให้เต็ม ก็จะส่งผลถึงวิมุตติไม่ใช่ปฏิบัติธรรมไม่รู้จักอะไรไม่ได้ความเกียจคร้าน ไม่มีปัญญาเอาเสียเลยปฏิบัติธรรมมีแต่ความเกียจคร้านเข้าครอบงำตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งนอนหลับมีแต่ความอยาก มันไปที่ไหนก็มีความหลงปฏิบัติด้วยความหลงทั้งนั้น เรามาแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบความเสียสละการกระทำจนกระทั่งกำลังสติเราพลั้งเผลอได้ยังไง ใจของเราเกิดสักกี่เที่ยวใจของเราเกิดสักกี่ครั้งขันธ์ห้าความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเราสักกี่เรื่อง อะไรคือเป็นเรื่องกลางกั้นใจของเราไม่ให้รับความสงบคำว่านิวรณ์ธรรมเป็นอย่างไร กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไร ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยพาการปฏิบัติเอาได้ความเกียจคร้านเอาตั้งแต่ความสะดวกสบาย มันยิ่งห่างไกลเราต้องพยายามมาขัดมาเกลามาละมาอดมาทนมาวิเคราะห์มาสังเกต แม้แต่ความอยากเล็กๆน้อยๆอยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียงอยากคิดอยากมีอยากเป็นในหลักธรรมท่านให้ทั้งละความอยากละความหวัง ดับความอยากที่เกิดจากตัวใจให้มันหมดคลายใจออกจากความคิดออกจากขันธ์ห้า ให้รู้ให้เห็นอยู่ในกองก้อนเนื้อก้อนนี้ เราทำความเข้าใจเราละจะไปโทษคนน้นโทษคนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ต้องโทษตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลาจนมองเห็นความเป็นจริงอยู่ที่ไหนก็เป็นวัดถ้ากายของเราเป็นวัดทำใจของเราให้เป็นพระเจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆตั้งแต่ตื่นขึ้นมาอยู่กลางโรงหนังกลางตลาดใจต้องสงบ ปราศจากกิเลสสงบจากการเกิดสงบจากกิเลสสงบจากความยึดมั่นถือมั่น แต่เวลานี้กำลังสติ จะฝึกให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงก็มีน้อยทั้งที่ใจก็เป็นบุญ ใจก็เต็มเปี่ยมด้วยตบะบารมีอยู่แต่ให้ความเกียจคร้านเขาครอบงำมันเสียดายนะเราก็ต้องพยายามมาละวันนี้เขาจะเรียนธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารโตทำความเข้าใจกันเอา พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานนะมีผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่